จากสืบนครบาลนะครับ ผมพันตำรวจโทธีรทิพย์สุริยนะครับสารวัตรสืบนครบาลที่สืบนครบาลและก็สืบ
แม่
สน.หัวหมากนะครับ ได้นำหมายจับของศาลอาญานะครับ
รูตรงเขา
ที่ 2937/2567 ลงวันที่ 21 มิถุนายน 2567 นะครับศาลได้อนุมัติหมายจับ นายนันทวันนะครับ นันทวัฒน์ ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงนะครับ โดย น้องมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือให้การไม่ได้นะครับถ้อยคำของน้องเป็นหลักฐานได้ น้องมีสิทธิพบทนายความหรือร่วมทนายความได้นะครับ
ใช่ครับพี่อันนี้ด้วยกันเลย
นี่ช่องทางที่รับงานมาใช่ไหม
ใช่ครับแอป
รับมาผ่านได้อะไร
ใช่ครับ
แล้ว contact ที่เขาติดต่อเรามาคือใช้โทรศัพท์ติดต่อมา
ใช่ครับ
เบอร์โทรใช่ไหม
ใช่
เบอร์โทรเสร็จแล้วก็สั่งให้เราไปเอาของ
เขาตอนติดต่อมาคือก็คือเนี่ยครับพี่ทางแอปเนี่ย ถ้าเขาแอปนี้มันสามารถคุยกันได้
ไปเอาของแล้วไปเอาของที่ไหนอะ
ที่รามคำแหง
21
21ครับ
เสร็จแล้วไปส่งที่ไหน
ไปส่งเขาตอนแรกเขาไปส่งข้างหลังเซ็นทรัลเวิลด์พี่
แล้วได้ไปขายไหม
ยังครับตอนนั้นคือเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวมีคนมาเอาของ
ยังไม่ขาย
เอามาของให้ผมเลยบอกพี่นี่มันจะ20 นาทีแล้วผมก็ต้องรีบไปรับคนเพราะเพื่อจะเอาเงินไม่กี่บาทผมบอกพี่มันเสียเวลาผมเขาบอกถ้างั้นเดี๋ยวน้องเอาโทรไอนาฬิกาไปขายพี่หน่อยได้ไหมผมก็ถาม
ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นนาฬิกา
ว่า ไม่รู้อะพี่ไม่รู้เลย
เอาแล้วทำไมบอกว่าเป็นนาฬิกาไปขาย
ตอนที่อยู่เซ็นทรัลเวิลด์ไงพี่
อ่า
ตอนที่เอามาผมไม่รู้ว่าของเป็นอะไร
เราไปแกะกล่องตอนไหน
ข้างหลัง ไปแกะตอนอยู่เขาให้บอกว่าน้องแกะกล่องออกมาเลยตอนอยู่เมืองทอง
แล้วไปขายร้านไหนอ่ะ
ไปขายเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ
ที่ลาดพร้าว
ใช่
ขายในราคาเท่าไหร่
ขายไป1,030,000 บาทพี่
130,000 บาทนะ
ใช่ครับ
แล้วทราบไหมว่าราคานาฬิกาเนี่ยมันสูงกว่านั้น
ไม่รู้เลยใช่เพราะว่าผมก็ไม่รู้ราคาพี่เพราะนาฬิกาพวกนี้คือผม
ไม่ทราบเลย
ไม่รู้เลยว่ามันยี่ห้ออะไร
แล้ว ขายเสร็จแล้วเราได้ โอนเงินยอดนี้ไปให้ใคร
ก็ขายยอดนี้ก็โอนไปให้ที่ว่าอยู่ในบัญชีนะพี่
ที่บัญชีเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงและคนติดต่อมาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเดี๋ยวดูว่าไอ้คนติดต่อเราเนี่ยใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไหนติดต่อมานะ
ครับ
แล้วเราก็ให้ความร่วมมือเดี๋ยวจะดูไปคนสั่งการเราก็คุย
ได้ แต่ว่าผมมีไลน์เขาอยู่นะไม่รู้ว่าโทรติดป่ะพี่ลองโทรไหม
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอารูปหน้าไลน์เขามา โอเค